จิตใจทำด้วยอะไร เมย์รัชนกเจอเกรียน ด่างานศพแม่ ตายวันเดียวร้องไห้ทั้งชาติ สูญเสียคุณแม่ไปก็ทำเอานักแบดมินตันสาว เมย์รัชนกเสียใจหนักมากอยู่แล้ว แต่ล่าสุด สาม ตุลาคม หกสี่ เธอต้องเผชิญกับเรื่องที่แย่จากเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาคอมเมนต์ในภาพพวงหรีดงานศพของคุณแม่เธอ โดยพิมพ์ว่าถ่ายไรนักหนาตายวันเดียวเหมือนร้องไห้ทั้งชาติมั้งอีเวนงานนี้เมย์รัชนกเลยตอบกลับว่า ถ้าจะติเรื่องการแข่งขันจะไม่ว่าเลยสักนิดค่ะ แต่เรื่องบุพการีไม่มีทางยอมได้นะคะ เตรียมเงินไว้นะคะ และบอกอีกว่าลองให้พ่อแม่คุณตายบ้างไหมคะ และนี่ลงเพื่อขอบคุณผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องและคนที่รักเมย์จริงๆก็ไม่ได้ติดตามเมย์อยู่แล้ว แต่ทำไมเอาแอคเคาท์มาด่า ปลอมตัวอยู่เหรอคะ ใจใจเลยสิคะ ถ้าแม่ฟื้นกลับมาได้ คงจะอยากเจอคุณคนแรกเนาะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ